สภาพจิตใจ
สภาพจิตใจ
เลยเหรอ
หนูดู happy นะ
เออ
<laughs> happy ค่ะ happy มากตอนนี้ happy กับชีวิตมากๆเลยค่ะ
มันเยียวมันได้อะไรไปเยียวยาจิตใจตัวเอง
ไม่ได้มีอะไรเยียวยาเลยหนูว่าเวลานั่นแหละแล้วก็การได้อยู่กับตัวเองการได้อยู่กับอ่าเพื่อนๆครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะมันทำให้เราแบบรู้เลยว่าแบบเออตอนเนี้ยเราเรามีความสุขมากๆเลยค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังคะตอนเนี้ย
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะถ้าถามจริงๆก็ก็รู้สึกร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะใช่
วันนั้นอะไรที่ทำให้ตัดสินใจเออกลางรายการ
ใจเออในกลางรายการว่าเรา
คือตามจริงไม่ได้ตั้งใจจะเปิดใจวันนั้นค่ะแต่เหมือนด้วยด้วยความที่คำถามมันมันส่อไปทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เหมือนไปอิงราศีว่าแบบปกติถ้าแบบเรามีความรักอะเรื่องงานเราอาจจะไม่ได้เด่นมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนพิธีกรเขาก็ถามว่าแบบอ้าวแปลว่าโสดแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยต้องพูดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตามจริงไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบประกาศตรงนั้นค่ะใช่
จริงๆก่อนนั้นแบบจบตั้งแต่ก่อนหน้านั้นนานหรือยัง
ใช่ก็ประมาณก่อนหน้าที่ถ่ายก็มันแบบสามเดือนค่ะใช่ใช่
จนมาถึงตอนนี้ก็ประมาณสามสี่
สี่ประมาณสี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่ามันก็เลยจุดพีค
ไปแล้ว
คิดว่าคิดว่าคือหนูคือหนูว่า มันมันมีความทรงจำดีๆแหละใช่มันไม่ได้มีแต่ความทรงจำที่ไม่ดีแล้วเราก็จากกันด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มันก็มีความเศร้าแต่ว่าคือณเวลานี้เราโฟกัสที่ปัจจุบันเราแบบมีความสุขดีมากๆค่ะ
ถ้าย้อนไปว่าอะไรมันคือสาเหตุเพราะว่าคู่เราก็ดูแบบดีมาเรื่อยๆหวานมาเรื่อยๆ
ใช่ อาจจะด้วยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ stage of life อะค่ะเหมือนอาจจะด้วยเราอายุเท่านี้แล้วเขาอาจจะอยู่ในอีกช่วงหนึ่งของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นแบบที่เป็นที่เป็นเหตุผลหลักๆมากกว่า
ก็คือเป้าหมายในชีวิตไม่เหมือนกันไม่ตรงกัน
ใช่ค่ะเหมือนช่วงช่วงชีวิตมันมันเขาเรียกว่าอะไรอะ goal stage in life มันมันไม่เหมือนกันอะไรประมาณนี้ค่ะใช่
อ่า อ่า แล้วไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามแล้วระหว่างทางมันมีการปรับจูนกัน
คือตามจริงมันมันมันดีมาตลอดมันไม่ได้มีเรื่องอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบอันนี้ไม่โอเคเลยนะอะไรเงี้ยคือคือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีค่ะแต่ว่าพอมาถึงจุดหนึ่งที่เราเหมือนแบบเนี่ยจะก้าวก้าวไปที่อายุยี่สิบห้าอะไรเงี้ยค่ะมันก็เหมือนเป็นจุดเปลี่ยนที่เรามาคุยกันว่าเออหรือว่ามันอยู่ในช่วงอีกคนละช่วงของชีวิตหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะใช่ประมาณนั้นค่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม ซึ่งจริงก่อนหน้านั้นมันก็ยังโอเคมาโดยตลอดเพราะอย่างเงี้ยครับมาถามแรกคือต้องมีคนอื่นเข้ามาไหมหรือว่ายังไง
โอ้ไม่มีค่ะมือที่สามนี่คือแบบไม่มีเลยคู่เราคือเรื่องนี้คือแบบไม่มีเลยค่ะ
อืม
ใช่ไม่มีไม่มีเลยค่ะ
ก็คือตกลงกันด้วยดีเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องเหมือนเดิม
ใช่ใช่เป็นพี่น้องค่ะคือหนูก็สามารถคุยกับเขาได้ปกติเขาก็สามารถทักหนูมาได้ปกติเลยค่ะไม่มี
แล้วทุกวัน
อืม
อะไรเลย
นี้ได้เจอ ยังได้เจอกันอีก
โอ้ไม่ได้เจอค่ะไม่ได้เจอคือหนูทำงานเยอะมากพี่จริงๆแบบว่าตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนเนี้ยคือทำงานแบบเกือบทุกวันจริงๆค่ะ
อ่ะมันก็ย้อนกลับไปเมื่อกี้ที่พูดในการว่าถ้ารักรุ่งงานจะไม่รุ่งแต่ตอนนี้คือ รักนิ่งแต่งาน
นักนี่
รักนิ่งงานรุ่งเห็นไหมก็
รุ่ง
เออ
ถึงบอกไงว่า
เราเชื่อไหมเราเชื่อตอนนี้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
เชื่อตอนเนี้ยเชื่อก็ถึงบอกว่าตอนเนี้ยเลยเลยรู้สึกว่าอยู่คนเดียวดีกว่าเราอยากโฟกัสการทำงานอะไรเงี้ยเราเรากำลังจะยี่ยี่สิบห้าแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออเรียนจบมาเราอยากแบบทำงานให้เต็มที่จริงๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะเราก็
อืม
คบกับเขาแบบสองปีกว่าอะไรเงี้ยมันก็แบบถึงเวลาที่เออหรือว่าเรามากลับมาโฟกัสที่ตัวเองแล้วให้เขาโฟกัสในเป้าหมายของเขาดีกว่า
อืม
อ่ะงานที่
อย่างสำหรับเราวัยวัยยี่สิบห้าที่เราบอกมันมีจุดเปลี่ยนในการเติบโตยังไงคะมันถึงแบบ
คือก็หนูคือหนูก็ไม่ได้แน่ใจเป็นรูปธรรมขนาดนั้นว่ามัน คือจุดเปลี่ยนอะไรแต่ว่าด้วย feeling บางอย่างของเรามั้งหรือว่าความคิดเราอาจจะโตขึ้นมาอีก step หนึ่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลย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 ออกมาเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วรักครั้งนี้ให้อะไรกับเราคะ
<laughs> ให้อะไรกับเราเหรอคะ แน่นอนว่าอย่างแรกเลยมันให้ความสุขคือหนูรู้สึกว่าการมีความรักอ่ะมันมันเป็นสิ่งที่ดีนะหนูไม่เคยรู้สึกเสียดายหรือเสียดายเวลาหรือว่าแบบเออรู้สึกว่าไม่น่าคบเลยคือคือไม่มีความรู้สึกนั้นเลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วมันก็ให้ข้อคิดกับเราเสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นไงบ้างกลับมาใช้ชีวิตโสดโดยที่ไม่ได้มีพี่เขามัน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 ปรับตัวยากไหมหรือมันแตกต่างไหมแรกๆอ่ะ
ปรับตัวยากไหมก็อาจจะมีบ้างอะไรเงี้ยจากที่เราเคยคุยกับใครสักคนหนึ่งทุกวันตื่นมาก็ good morning กันอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้มันก็ไม่มีมันก็มันก็นิรู้สึกแรกๆนะคะก็จะรู้สึกนิดนึงแต่ตอนนี้ที่เราแบบตื่นมาทำงานเลยตื่นมาทำงานเลยอะไรเงี้ยก็ก็อาจจะไม่ได้รู้สึกมากแล้วค่ะ
อืม
พอพอโสดแล้วเนื้อหอมไหมคะ
อุ๊ย
นี่
พูดได้เหรอแก
พูดนิดนึง
เปิดเปิดแผงได้
ขนาดนี้แล้ว
เออมัน
เปิดแผง
ขนาดนี้แล้วเออ
มัน มันมันแบบเยอะแยะแค่ไหน
ปกติค่ะไม่ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
อ่ะปกติของหนูก็ปกติของพี่มันยังไงแต่ปกติของหนูยังไงลูก
เออ
ก็ปกติแหละ
ก็มีคนเข้ามาอยากทำความรู้จักเยอะขึ้น
ก็มีค่ะก็มีเพราะว่าเหมือนตอนนั้นคือเราไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นข่าวว่าเราโสดแล้วบังเอิญว่ามันเป็นข่าวว่าโสดอะไรเงี้ยก็เลยแบบอาจจะมีคนเข้ามาบ้างอะไรเงี้ย
อ่ะไม่งั้นมันในความคิดเรามันปกติยังไงสำหรับเราอะ มันคือยังไงมันปกติคือ
แม่
มันเยอะปกติมันเยอะปกติหรือว่าจำนวนมันแบบเออ
เท่ากับเท่ากับเออ
คือด้วยความที่หนูไม่ได้มีช่วงจำไม่ได้แล้วว่าตอนโสดอะเป็นยังไง
อ้าว
โอ๊ยตายละ
อิจฉาจัง
คือหนูเป็นคน
พี่ติใจเย็น
อยากทุบลีน่าจังเลย
ดูไม่ดูไม่พอใจ อะไรต่อจ้ะเอาเท่าที่สบายใจจ้ะ
ก็เลยแบบ ก็เลยรู้สึกว่าเออหรือว่ามันปกติหรือเปล่าเออก็อาจจะปกติมั้งอะไรเงี้ย
อืม อ่ะไม่งั้นพี่ถามปกติของหนูอธิบายพี่เป็นรูปเป็น
รูปธรรม
คำเขียนได้อ่ะ
มีคนเข้ามาเยอะไหม
เออ
เออปกติยังไงปกติยังไง
ไดเรกนั่นเลยค่ะ
ก็มี direct มี direct ค่ะ
อ่า
มีมีแบบ like story อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาจีบ life story
ก็เขาไลค์แล้วเขา ดี เอ็ม มาไง
อ่า
โอ้
เนี่ยไม่มีแล้วไม่มีหนึ่ง
เราอะไม่เอาแล้ว
ไม่มีประสบการณ์ขอโทษ
เออจริงจริง
ลีน่าคนในหรือนอกคนในหรือนอก
เออหนุ่มๆในวงการ หรือว่ามีทั้งในและนอกวงการคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่อยู่
ก็มีทั้งคู่แหละค่ะมีทั้งคู่
โอ้
แล้วใครใครแบบว่ามาวินบ้างช่วงนี้
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลย
โอ้
เออ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่มีไม่คือตอนนี้ไม่พร้อมจริงๆค่ะคิดว่าไม่ ถามตัวเองเลยว่าแบบพร้อมไหมก็คือแบบไม่พร้อมอะไรเงี้ยอยากอยู่กับตัวเองจริงๆค่ะ
อ่ะแล้วเราจะปฏิเสธเขายังไงบ้างอ่ะ หมายถึงว่า
เราก็ คือเป็นสามารถเป็นพี่เป็นน้องกันได้อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าสมมติอยู่ในวงการก็เจอกันเป็นพี่เป็นน้องกันได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมแล้ววันนี้ชินไหมกับคำว่าโสดเพราะเหมือนว่าเราไม่ค่อยได้โสด
ตอกย้ำนะเราอะ
อิจฉาค่ะ
อิจฉาเหรออิจฉาใช่เหรอ
เออ
เออจริงๆมัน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 ลำบากไหมกับการที่ต้องเป็นโสดโดยที่ไม่ต้อง
มันเป็นความรู้สึกที่ใหม่นะ
เออ
สำหรับพี่มันธรรมดามาก
แบบใหม่
พี่พี่พี่
ยาวนาน
ไม่คือหนูอะไม่เคยเปิดตัว
เออ
แล้วเขาเป็นแฟนคนแรกที่แบบมีข่าวด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ชินกับการที่มีคนเดินเข้ามาถามเราแล้วแบบ โสดแล้วเหรอเอ้ยโอ้เคเป็นอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยเราอะไม่ชินว่าแบบทุกคนรู้เรื่องหมดเลยอะไรเงี้ยอันเนี้ยเป็นจุดที่เราไม่ชินซะมากกว่าค่ะ
โอ อ่า อ่าแต่ปกติคือไม่เคยโสด
ก็มีโสดบ้างแหละ
กี่เดือน
นี่นานสุดชี
ลืมแล้วฉันจำไม่ได้
นานสุดในชีวิตหรือเปล่าสามสี่เดือนเนี่ย
สี่เดือนนี่นานสุดแล้วเหรอ
นานสุดแล้วไม่ไม่ไม่ยังไม่นานที่สุดค่ะยังไม่นานที่สุด
อ๋อโอเค
เอาเป็นว่าใครจะทำคะแนนตอนนี้ก็อย่าเพิ่ง
ใช่ก็ นั่นแหละนะ
เออ
<laughs> โอเค
โอเค
โอ้โหลูก
อยาก อยากทุบ